สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่อง Saiyfon Thongpaserd เนาะตอนนี้สายฝนก็กำลังจะอ่าทาเจ๊ข่าวมาฮับเนาะเพราะว่าสายฝนพักอยู่อันโรงแรมเนาะทุกคนเออตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงแล้วเราก็อยากกินข้าวแล้วเนาะทุกคน เมื่อกี้นี่ก็อันคำสีโทรมาเนาะว่าสิมาฮับ เพราะว่ายังอาบน้ำอยู่ อาริตาก็ยังอาบน้ำอยู่มื้อนี้ เพราะว่าพวกเราจะนัดกันไปกินข้าวเปียกว่าซั่นเออ อาริตาเว้าเมื่อคืนนี้ว่าอันจะพาไปกินข้าวเปียก แต่ว่าตอนนี้สิบเอ็ดโมงแล้วทุกคน เออสงสัยเขาเจ้ายังบ่ทันตื่นเนาะถามถามไอ้ไผก็ไผก็ยังอาบน้ำอยู่เนาะอาอาริตาก็ได้ เดี๋ยวถ้าจักหน่อยเนาะเจ๊ข่าวเพิ่นสิมารับสิอยู่หมองนี้ทุกคน บ่ฮู้อยู่แถวใดเนาะโดนเลยสมบ่ได้มาปากเซ ประมาณสองสามปีละสมก็บ่ฮู้ว่าอยู่หม้องใดเนาะทุกคนนี่เดี๋ยวมื้อนี้พวกเราจะไปใส่ทุกคนก็ถ้าติดตามเนาะแต่ว่าตอนนี้อันพาอาริตามาครับ
บ่อันนี้นะ
มาแล้วทุกคนแม
รอเลยจ้า
่ นัดไปกินข้าวเปียกว่าซาน
เขาไปกิน ฮะ
นี่ออกทางนี้
อ๋อเขาจะขับรถกับอะไรจะมาโทรหา โอเค
ออกมาทางนี้เลย
นัดไปกินข้าวเปียกจักโมง
เรานัดกันสิบสองโมงไง
เอาแม่นว่า
แมนจะ
เออนัดกัน
บ่
บอกเอ้ย
สิบสองโมง
แม่นว่านัดกันเก้าโมง
บ่แมนจะบอกว่า
ตายคนเลยอุตส่าห์ตื่นมาอันนั้น
สิบโมงสิบเอ็ดโมงตื่น
เมื่อคืนเพิ่นคาเวียกเดเพิ่นไลฟ์สดได้
ไม่ได้ไลฟ์ใดเมื่อคืน
วะ
อ้าวควรนะ
กินแล้วก็นอนเลย แต่ว่านอนถึงสองสามโมง
อืม
เพื่อสิถ่ายเบิ่งอีกก็เลยยันเจ้าหิวข่าวก็เลยว่าออกมาก่อน
นอนแจ้งแม่นบ่ ตอนนี้ห้าสิไปไสเกาะ
พาเจ้าไปกินเฟอ
ไปกินข้าวเปียก เพื่อไปเผอ
กิฟเฟอร์เฟอร์อยู่ไสล่ะ
เฟอเสียง เอ้ยเฟอเสียงขวงสิบอกไปเลย เฟอแซ่บปากเซ
เบอร์แซ่บปากเซ
เออแล้วแล้วเขาอันคำสีก็เอาก้อยดิ
เฟออัน เฟอกระดูกเปื่อย
เขาจังยังบ่ทันตื่นว่ะ
เขาไป
ไอ้เพิ่งหัน ยังอยู่ห้องไอซีหันไปซื้อแกงหน่อไม้
ยังอยู่ห้องไปเรียก สี
อ๋อ
สิไปเฮ็ดแกงหน่อไม้
พาที่ไปกินเนาะสี
เล
อยู่บ้าน
พาสายฝนไปิกิน
ศ
แฟน
นั่นแหละ
เลิศ
แต่ว่าเฮาเฮาย่านเฮาหิวข้าวเนี่ยเฮาก็เลย พาไปซิมเฟอพุ่นก่อน เฟอนี่อยู่ครัวตัวพุ่นไหนอ่ะเห็นไปเลย
เอาตรงเลยแบบ
แม่นตรงเลยก็ได้
อาริตาครับเจ๊ขาวจะพาไปกินเฟอร์เนาะเฟอร์ดังว่าซั่นเลย
กินเฟอร์ เฟอร์แซ่บอะ
เฟอร์แซ่บ
อาริต้าว้าว อันนี้ยังบอกเคยไป
เอาแล้วบ่
อะ
อันนี้เขาก็เป็นแบบว่าครั้งแรกนะสิจะไปกินเพราะ
เออ
อ่
ว่าเห็นเขาจะ
เอา
า
กินแล้วมันเป็นตาแซ่บ
คือว่าจั่งซี้เห็นรีวิวแม่นบ่
เป็นรีวิวเนาะ
แม่เห็นรีวิว เห็นไอดีมบอไอซีนางน้อย
เห็นรีวิวหนึ่ง
แล้วก็รีวิวใน TikTok เลยมันเป็นแบบ
อืม
เขาสั่งพิเศษเหมือนเขาจะให้อันสิ้นเปื่อยบอกเขา
อือฮึ
สิ้นเปื่อยกระดูกเปื่อยสินะ
โอ้โลด
ก็เลยว่าเอออยากเขาก็จมว่าแซ่บแซ่บ
โอ้อันนี้ว่าเฟรนด์ชิปปากเซนะ
ต้นต้นนี้แฟนชิปมาร์กต้นต้นไหนแฟนชิปไปแล้วฮะต้อง
อันนี้แฟนซีมาร์ค ยังบ่เคยเลาะจะบอกแฟนซีนะ
ยังยังยังบ่เคยมา
ไปแล้วฮะต้องไป
อุ้ยต้อง
จักเทื่อ
ลอก
ไปนะ
ต้องไป
เออ แล้วเราจั่งไปเลาะเนาะ
มีผู้เยอะนะ อุ้ย
อุ้ยอย่านะอย่านะพูดไม่ได
พูดไม่ได้ พูด้ไม่ได้เรา
ตรงไปเลยบ่
แม่นตรงไปไปคอยไปเด้อ
สามปีแล้วก็บ่ได้มาปากเซนี่นะสองสามปีละ
มาตอนอาหารไปลินเซเนมาในจังมือ
มาตอนนั้นว่าบ่ได้ไปเล่นไสมีแต่อยู่ห้องบิ๊กใหญ่เลยบิ๊กใหญ่ก็พากันไปพาแต่ไปเล่น
มา กลางคืน
ฮานเบียอะไรเออ
กลางเว้นมันไปเรียน
เป็นสาวกลางคืน
กลางเว็นแล้วก็มีแต่นอน
นอกชีวิต
อืม
อ่ายูทูบเบอร์หรือว่าน้องของน้องห้องนี่คล้ายๆกันเลยนะ
ชีวิตยูทูบเบอร์
บางคนเขาอาจจะบอกเขาใจเออ
กลางเว้นคือนอน
ตอน ตอนเด็กเออตอนเด็กอันเอียเกาะเขาห้อง
ตอนกลางคืน
กลางเว้นกลางเว้นบ่ตื่นกลางคืนบ่นอน
อา
เออกลางเว้นบ่ตื่นกลางคืนบ่นอน
แม่น
ได้ซับแล้ววันนี้
ก็เป็นความเขา
ตรงไป
อะเดี๋ยวเราพาพากันไปที่ร้านเลยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะไปกินลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บส่ำใดเนาะสมคำร่ำลือบ่บ่ได้กินเราอุตส่าห์อดข้าวเช้าเดะนี่
แซ่บสมคำล่ำลือบอ
ว่าเขาเศร้าหรือว่าบ่ได้มาบ่ได้มาฮับนะ
เออ อู้ยโคงามขนาดเลยทุกคน
พระเดินธุดงค์เหรอเนี่ย
บ่แม่
พระเดินขัว
พาเดินครัว
นี่ไปไปเรื่อย
อันมาฮอดร้านแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะ
ไปกันเลย
เอ้าเขาเอาก้อยเขาอันนั้นบ่ได้มาว่ะ
ๆมา
คนยังอยู่หกเอาสี่ไปนะไปเรียกไปซื้อไปเฮ็ดแกงหน่อไม้ก่อนครับเจ้าเด
เงินที่ใหญ่ปะ
บอกกันกันหน่อย
ไปนำกันบอกไปถ่ายคลิป
ไปนำกันแต่ว่า
ไปไปไปเรียนถ่ายที่
จักโมง
อายุอะไร
ตอนนี้ครับก็มาฮอดหันเพิดแล้วหันเพิดแล้วยังอยู่ ก็เอาเอาทำอันนี้เอาธรรมดาก่อนก็ได้
ธรรมดา
ธรรมดา
ธรรมดาสี่เลยเนี่ย
หรือหรือว่ามีมีพิเศษอันเราก็เอาพิเศษอันหนึ่งอันนี้ต้าคิดหน่อยก็หมูเอาพิเศษ
บออันเอาแบบว่าเอาธรรมดาเบอร์สี่
เด้อเด้อ
โอเค ไปเนาะ
ไปเข้ากัน
เพลง นอกนี่ก็ได้เราบอกเอาตรงนี้แหละ ตรงเนี้ยเฟอเสียงควงมากินบ่
อ้าวเผลอเสียงขวางวะเนี่ย
บ่แม่น
ฮะ
บ่แม่นแต่ว่าถามว่าเฟอเสียงควงกับเฟอธรรมดานี่มักกินแบบใด
อ้าว
แซ่บปักเซ
เผลอเสียงขวาง
เฟอเสียงควง
เส้นมันนุ่มดี
เนาะ
เซโนตะวันนะเกต
อันนี้น่าจะเป็นเส้นทั่วไปเนาะ
เคยไปอยู่วัดเซโน
โอ้โห จิบน้ำชาทุกคน
ไปแล้วก็แวะเดี๋ยวท่านขึ้นเวียงนะแวะให้กินไก่
เอานำมาเกี่ยงให้ได้จอกอะไร
ถ้ากินไก่
จอกฟ้าวพันอันบ่เห็ดหวานเด้อ
อันนี้ก็คือ
มาเกี่ยงสด ซิมก่อน อันนี้ signature ของร้าน
อืมมันจะคือปลาแดกวะ
กะปิ
เออกะปิอันน่ะตี้กะปิเลาะเอง
กะปิเวียด
กะปิเวียดบ่หรือแม่นบ่เอ้ย
มีแต่อยู่ใต้เลยเนี่ย มีแต่อยู่ใต้กับอันท่าแขกอยู่เวียงบ่มี
อ๋อกะปิตีใส่ซอส
ตีไทยตีใส่ซอสว่าสั่น
บ่เขาให้พักมาหลายขนาดเลย
แปลกปะ แปลกปะ
อืม
ก็จะให้พักลายกว่าบ้านเขาเนาะปลาลายหน่อยหนึ่งสบายดีไปแล้ว
มาแล้วทุกค
โอเค
นเนี่ยข้าวเปียก
โอเคแทงแทงแทงเด้อเฮ้ยแทงเด้อเฮ้ย
ไข่เต็มเมื่อวานไข่ก็วานนี้เนาะ
แทงเด้อเฮ้ยก็ต้องยัดเยียดผู้อื่นนะเฮ้ยโตแหละ
เมื่อคืนเราจะ
น่า
เฮ้ยผู้บ่าผู้บ่าวเฮ้ยผู้บ่าว
วานนี้ก็กินข้าวเปียกคือกันวานเนี่ย
เอา
แต่ว่ารสชาติมัน
ผู้บ่าวยิ้มเลยแล้วหล่อ
บ่แซ่บ
มันแตกต่าง
ใส่ใจใจละลายเลยนะปักเซนี่
กินอยู่ไส
แถวใกล้ๆกันแหละ
คำตอบกับแบบนี้เลย
อย่าว่าหันเจ๊ขาว
มาปักเซตลอด
โอ้ยหาเจ้าขา
เอ้ย
ให้ปากกะลายให้ปากกะลายโพดกินบ่
นัว
เออ
เบิด
ฮะกลับเขาจักหน่อยนี่แหละ
เน้นปริมาณนะ
กินในนี่แล้วกลับไปหับผึ่งอยู่ห้องแล้วก็ไปเลย
ปกติเป็นคนกินหลายบ่
เอาคอยโทรบอกกับคอยจะ
กินน้อยเดียว
เออเสียดายเนาะ
ออกคอยไปหับหรือว่าจะขับไปเองไปหับบอก
กินน้อยเดียว กินข้าวแล้วเฮาก็สิไปอันกินแกงหน่อไม้เนาะ
บอกอยากไปอยากคุมคืนในรถนะเฮ้ย
แต่คือตัวหน่อย
โอ้ยนิ่มมันจะแพงดี
ฮะ
แต่คือตัวหน่อยอยู่ในกล่องคือตัวใหญ่
ตัวน้อยน่าฮัก เจ้าต้องว่า เจ้าต้องมาว่าเฮาตัวน้อยน่าฮัก
ตัวเล็กตัวตัวเล็กน่ารัก
ตอนแรงบอกเมื่อคืนนี่ก็ว่ากันแล้วเอามันแรง
หลายคนเลยเราคือสิถักว่า
แรงว่ากันอีก
ฮะ
หลายคนคือสิถักว่าเจ้ากิน
แม่นข้อยกับปลาบู
ปลาบูตัวเล็กเลยตัวน้อย
เออปลาบูแห้งเจ๊กน้อยก็ค่อยอีก
เดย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 โอเคโอเคเป็นอะไรจังโทรบอกโอเคขอบใจ
เนาะ หักเบิ่งคือว่าแบบคือสิตัวใหญ่แต่ว่าตัวน้อยๆ
ขอบใจ โอเค
หลายคนเลยคือแบบว่า
จ้า
เออเบิ่งในหูในหยังคือว่าตัวน้อยมันใหญ่คือข่อยเขาเพิ่นเบิ่งข่อยตัวน้อยเพิ่นว่า
เรียนดี มาแล้วโอเคแซ่
สับไปสับมา
เซนลอนสีขาวก็คิดเซนลอนบ่เป็นเพอ
เอาไหมจ๊ะ เอาแบบลวกบ่
บ่เอาไปนี่ละฮุบไปเลย
ถ้าเบิ่งว่าสิได้บ่สิ้นเปลือย
เอารุ่นสิ้นเปื่อยปะ
เอาว่าสิยังบ่รุ่นรุ่น ยังหาย
ยังหาให้อยู่ให้อยู่
เพราะว่าเราต้มไว้เลยต้มแล้วก็อยึก้นหม้อ
เออ ขายแต่จักโมงนี่แหละเอว
เอาชิ้นเปื่อยอันนี้คือเป็น signature ของร้านเลยเนาะ
ได้ครบสี่
สิ มันชิ้นงัวเปื่อยเลยนี่ฮะชิ้นชิ้นงัวจ้ะแม่
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
กระสินงัว
เปื่อยสำใดนี่เบิ้ง
เขาแปลว่าเขาตุนไว้แม่นบ่
เขาตุนไว้เนาะ
นี่เราเห็นเป็นน้ำซุปเด้
อันนี้สมมติขายเป็นถ้วยเท่าไหร่ตัว
โอ้ละลายอะ
ชิ้นเปื่อยนี่นะ
ดูสิ
เออ มีคันขายบนละล่าเด้มีแต่โอ
อื้ ม
อืม
เนาะทางเข้ามากันที่เข้ากันได้นะทุกคนเนาะ
แซ่บบ่อ้าวเจ้าคือบ่ได้ปรุงเลย
ยังไม่ทำปรุง
ผู้ใดอยากมากิน
อืม
มากินไปได้ความมากินแบบว่า
เดี๋ยวขออนุญาตปรุงก่อนเนาะทุกคน
เพชรสมวา
เป็นยังไงเป็นยังไง
ปรุงแล้วพร้อมเสิร์ฟเนาะทุกคนของขออาริต้าพุ่นน่ะ
คือไข่ดาว
นี่
ถ้วยบักไงเฮ็ดได้ยังกินเบิด
เจ้าอะไรกินเบิดบ่
ค่อยนี่นะ ค่อยนี่นะ
เออเจ้าเหรอ
มันว่าเพิ่นเลย
เจ๊ขาวก็ยังกินบ่เบิดพุ่นน่ะ
ยังบ่เมิดว่าแต่คนอื่นตัวเองเด้แน่แน่
ข้อยก็กินบ่เบิดคือกันแหล้วเพราะว่ามันถ้วยใหญ่แฮง
มันถ้วยง่ายแห้ง
คันแซ่บแสดงว่ากินเบิดคันบ่แซ่บแสดงว่าเหลือแซ่บหรือบ่แซ่บ
อืม โอ้เขากินอยู่หาเจ๊ขาวก็จะคือกัน กินน้อยเดียวเนาะเจ๊ขาวเนาะ
แม่ก็เบิ่งโตเพิ่นติ
คือคือเราขายถ้วยสี่สิบพันเนาะจะต้องสั่งสิบห้าพันเด้อสิ
สิบห้าพัน
อืม
มารอบหน้ากินบ่เมิดแม่สั่งถ้วยสิบห้าพันเลยบ่
ถ้วยเด็กน้อยอะ
ถ้วยเด็กน้อยแบบสิบ่ต้องถ้วยผู้ใหญ่
ถ้วยซาวซะ
แม่นแม่น
ครึ่งหนึ่งของถ้วยเนี่ยนะ
เนาะเขากินก่อนกินก่อน
อืม
อะขออนุญาตกินนะทุกคน
นะทุกคน อะเลิฟเลิฟแล้ว mini heart mini
สองนิ้วสองนิ้ว
สองนิ้ว mini heart mini
heart
นี่นี่หาเป็นบ่
heart
mini heart เป็นวะ mini
mini heart
นี่หานี่นี่นี่
heart
บีบหัวนมบีบหัวนม
อ่าเออเก่งเก่งเก่งเออ
เอ อนี่นิ้วน้อยๆเด้อ
บีบหัวนม
แฟนมาให้ดิเนาะพยานแฟนเจ้าหึง
ไข่ดาวบ่ให้บ่
บ่หึงเนาะ
คันคลิปรุดแหละแล้วเนาะ
อะ
เห็นอยู่บ่ได้
โอ้ยยิ้ม
ป้าใด เป็นป้าใด
ปสา
ปสาม
มจับเองเนาะ
เออปสามอะ อนุบาลสาม
อนุบาลสามหรือว่าปสาม
อิ่ม
อิ่มแล้วกินบ่เบิดซ้ำ
อิ่มเลยบ่เมิดเลยทุกคนเพิ่นให้ถ้วยใหญ่
อ้ายประมาณกินลูกชิ้นสามลูกเด็กก็อิ่มสามน่าสิ้นเปื่อยเสียดาย
ๆอ่าต้องพยายาม
อืม
เพราะเวลาเขามีอยู่
เขาเอาให้ได้
เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดอีเพราะว่าเราอั่นบ่ได้เฮ็ดเวียกบ่หยังเลยมันมันมันบ่หิวต้องเฮ็ดเวียกหนักๆซี้นะต้องแบกฟืนถ้าเราเฮ็ดเวียกอันนั้นหลายหั้นนะ
แบกปูน
โอ้ยพอดีหิวฟ้าวไวคือหยัง
ไปบ่แบกปูน
ตื่นเช้ามา
มันเหมือนกินหลาย
ไปไปรับจ้างแบกปูนมีได้เขาจะเฮ็ดก่อสร้างอยู่
อืม
อุ้ยคนสวยไปใส่
คอนเทนต์ได้คอนเทนต์หนึ่ง
สวัสดี
น้องจะไปเรียน
เบิ่งคือเพิ่นคือลูกครึ่งเนาะ
คนจีนคนหยัง
ก็กระลูกครึ่งคือกัน
คนจีนอ่ะมันจะมีผสมอ่ะ
คือหยัง
อินเดีย
อืมผู้หญิงผู้หญิงเออ
เขมร สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวจะน้อยอ่าเฮาก็จะกินอ่า
แม่นแท้ปะ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
แกงที่ไหน
อยู่บ้านสาวหน่อยคำสีต้อง
อยู่บ้านแฟนคำซี
อ๋อ
รอดู
ไก่วะเต้นนี้ไป
ผู้สลาว
ภูสะเลาอ๋อไกลๆเนาะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปอยู่อันภูสะเลาแล้วก็จะไปกินแกงหน่อไม้เนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
ภูสลาวใกล้ภูสลาวเออ